ครับวันนี้มาพามาทำส้มปลาชะโดนะครับโดยไม่ใช่ข้าวนะครับจะมีแป้งนะครับก็ผมใส่แป้งไป2 ช้อนโต๊ะนะครับ2ช้อนพูนๆนะครับ ใส่แป้ง2ช้อนพูนๆ ประมาณนี้นะครับ ใส่แบบช้อนพูนนะครับไป2ช้อนนะครับแป้งเป็นแป้ง ข้าวเหนียวนะครับเป็นแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้าได้หมดนะครับ ตัวนี้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็จะมีกระเทียมนะครับกระเทียมเนี่ยตามใจชอบนะครับ ใครชอบกระเทียมก็ใส่เยอะๆนะครับ ปลากิโลครึ่ง เกลือ1ช้อนโต๊ะนะครับเกลือ1ช้อนโต๊ะปาดนะครับ แล้วก็แป้ง ข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้าก็ได้นะครับ2ช้อนพูนนะครับแล้วก็กระเทียมตามใจนะครับ ใครชอบกระเทียมหอมๆก็ใส่เยอะๆนะครับแล้วก็นวดเลยครับ เป็นเนื้อปลาชะโดนะครับเนื้อปลาชะโด ผมหั่นนะครับผมหั่นเป็นชิ้นนะครับหั่นเป็นชิ้น ไม่ได้สับนะครับเพราะว่าต้องมานวดอยู่ดีนะครับเดี๋ยวมานวดมันก็จะเละไปเอง สูตรนี้ จะเป็นสูตร ใส่แป้งนะครับไม่ได้ใส่ข้าวนะครับ ที่สำคัญนะครับก็คือต้องนวดให้ได้นะครับ อย่างต่ำนะครับครึ่งชั่วโมงนะครับ นวดอย่างต่ำครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อให้เกลือละลายนะครับเข้ากับเนื้อ นะครับ จะได้ไม่เสียนะครับ เราก็นวดไปเรื่อยๆนะครับ จับเวลาไปเลยครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวนวดเสร็จมาดูตอนเอาใส่ถุงนะครับ ครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผมจับเวลาเลยนะครับใครที่ทำ ปลาส้มแล้วไม่เป็นเนี่ยดูคลิปนี้ครับทำตามนี้เป็นแน่นอน 100% ครับ เนี่ยครับ คั้นให้ได้ครึ่งชั่วโมงนะครับจับเวลาเลยนะครับค่อยๆคั้นไปเรื่อยๆก็ได้ถ้าปวดมือก็พักนะครับแล้วก็นวดนวดไปเรื่อยๆนะครับ ให้ได้ครึ่งชั่วโมงนะครับเนี่ยผมนวดได้ครึ่งชั่วโมงแล้วครับเกลือละลายดีแล้วนะครับเป็นแน่นอนนะครับเมื่อก่อนผมทำส้มปลาเนี่ยเสียเนื้อปลาทิ้งนะครับทำแล้วก็ไม่เป็นนะครับทำยังไงก็ไม่เป็นนะครับ ก็เลยเริ่มเข้าใจนะครับว่า บางทีเราคิดว่ามันเกลือมันไม่พอนะครับคิดว่ามันเค็มไม่พอนะครับเราก็ใส่เกลือเข้าไปจนมันเค็มมันก็ยังเสียอยู่ดีนะครับ เวลาเราทำส้มมันก็ยังเสียอยู่ดี เอามาชิมดูมันก็เค็มอยู่นะครับเค็มด้วยซ้ำนะครับออกเค็มเกินด้วยซ้ำนะครับก็ยังเสียนะครับ พอทำบ่อยๆเข้ามันเสียบ่อยๆเข้า ก็เลยเริ่มรู้นะครับว่าเราคั้นไม่ได้ที่นะครับ คั้นไม่ได้ที่แล้วเกลือมันไม่ละลายนะครับเกลือมันไม่ละลาย มันไม่เข้ากับเนื้อปลาดีนะครับก็เลยทำให้ มันเสียนะครับทำให้ปลาเราเสีย ทำแล้วก็เสียดายเนื้อปลานะครับ นะครับ คั้นไปครึ่งชั่วโมงเลยนะครับคั้นให้ได้ครึ่งชั่วโมงนะครับนวดนวดนวดไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องกดแรงก็ได้นะครับถ้าเราปวดมือถ้าเป็นแม่บ้านก็มือไม่หนักก็ นวดบีบบีบไปเรื่อยๆนะครับขอให้เวลาได้ครึ่งชั่วโมงนะครับเป็นแน่นอนนะครับ 100% นะครับ ให้เวลาได้ครึ่งชั่วโมงเนี่ยยังไงก็เป็นนะครับอัตราส่วนตามที่บอกไปตอนแรกเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมกรอกใส่ถุงแล้วก็มารอดูกันตอนกินนะครับทิ้งไว้อีก3วันครับ เรียบร้อยครับเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องนะครับ เก็บไว้ในอุณหภูมิปกตินะครับอย่าให้อยู่ในที่ร้อนนะครับอย่าให้อยู่ในที่ร้อนอย่าให้โดนแดดนะครับ ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะครับ3วันมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับสูตรนี้นะครับเป็นสูตร ใช้แป้งนะครับเนื้อจะเนียน นุ่มนะครับไม่เหมือนใส่ข้าวนะครับ ครบ3วันแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ กลิ่นนี้หอมตลบอบอวนนะครับ สูตร ทำส้มปลาแบบไม่ใช้ข้าวนะครับใช้เป็นแป้งแทนนะครับมาดูกัน เนื้อปลาจะเนียนละเอียดมากนะครับสูตรนี้ นี่ครับ ดูนะครับ เวลาเราเอาไปทอดหรือว่าเราไปทำกินสุกเนี่ย ดูครับ เนื้อจะเนียนสวยนะครับไม่มีเม็ดข้าวดูครับ เราเอาไปทอดได้นะครับทอดได้ปิ้งได้นะครับสูตรนี้ นี่ครับ เป็นแน่นอนครับคั้นให้ได้30นาทีนะครับดูครับ สวยๆเลยครับเนื้อจะเนียนๆเด้งๆเลยครับนี่ครับหนึบๆนะครับ แป้งเนี่ยมันจะช่วยไปจับ ตรงเนื้อปลานะครับขนาดหั่นบางๆนะครับยังยืดหนึบๆเดี๋ยวลองชิมดูครับ อร่อยกว่าใส่ข้าวเยอะเลยครับ อร่อยมาก นะครับ อร่อยสุดยอดครับ คล้ายๆส้มปลากายเลยครับเนื้อมันจะหนึบๆเด้งๆนะครับดู นะครับ ถ้าเราไม่ใส่แป้งมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปทอดกันดู ครับเดี๋ยวเราจะลองนำมาทอดดูนะครับ สูตรนี้ผมว่าถ้ากินสุกเนี่ยน่าจะอร่อย อร่อยกว่าแบบใส่ข้าวนะครับ ถ้าใส่ข้าวเนี่ย เวลาเราเอาไปทอดหรือว่าเราเอาไปย่างเนี่ย ข้างในมันจะเละนะครับ ตรงที่มันเป็นข้าวมันก็จะเป็นน้ำๆออกมาเป็นเมือกๆนะครับ อันนี้มันเป็นแป้งมันก็เวลาเราทำ สุกไปแล้วมันก็จะเหนียวนุ่มเหนียวหนึบใส่กันไปเลยนะครับ น่าอร่อย มันก็เหนียวนะแป๊บเดียว กินกับแก้มกับพริกนะครับ เพราะว่ากระเทียมเราใส่เยอะอยู่แล้ว เราใส่ไปเยอะแล้วนะครับ กระเทียมเนี่ย ผมจะไม่ตำละเอียดนะครับ ผม ทุบแค่ให้มันแตกพอนะครับ เวลาเราเคี้ยวจะได้โดนกระเทียมหอมๆนะครับ น่าอร่อย ใครชอบกรอบๆก็ทอดให้เหลืองกรอบไปเลยนะครับ ผมเอาแค่นี้พอนะครับ ผมชอบแบบ ให้มันหนึบๆหน่อยข้างในนะครับ
ปิดแก๊ส
ใครมีเตาย่างก็เอาไปย่างนะครับ นี่ครับหน้าตาน่าอร่อยมากเดี๋ยวไปชิมกันครับ มาชิมกันครับ เหลืองกรอบ อร่อยมากผมมีพริกมาแก้มนะครับอย่างนี้ต้องเป็นพริกขาว อร่อยมาก เนื้อ เนียนนุ่ม หนึบๆนะครับ เด็ดจริงครับสูตรนี้ กินกับพริกนะครับ อร่อยโคตรอร่อยเลยอร่อยแบบ อร่อยจริงๆ อร่อย หยุดไม่อยู่ สุดยอดครับไปทำตามกันได้ครับ